สังเกตคนที่ตนีสัญญาจะชอบคิดเรื่องอดีตนะคะ ชอบคิดเรื่องอะไรที่มันผ่านมาแล้ว สิบ ปี ยี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี เกิดมานานหรืออะไรเนี่ย หรือเอามาพูดนะคะ เจอเหตุการณ์อะไรในชีวิตเนี่ย ไปเจอ ห้า วันที่แล้วพูดอยู่ ห้า วันยังไม่เลิกเลยนะคะ มีใจมีความสุข คนชมว่าสวย เมื่อก่อนแม่อาร์ตก็เป็น อ่า ไปไหนมาไหนคนชมหน่อยว่าสวยเสื้อสวยอะไรต่างๆ โอ้โห เขาชมครั้งเดียวนะคะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ แต่แม่อาร์ตสวยมา สาม วัน ห้า วันนะคะ บางทีเป็นอาทิตย์นะคะ หรือชมว่าดีอะไรต่างๆ พวกนี้ค่ะ อันนี้คือเรากำลังติดสัญญานะคะ เราไม่ปล่อยทิ้ง เราไม่วาง ถ้าคนฝึกได้ดีเนี่ย ก็เขาก็จะสามารถทิ้งได้เลย ก็รับทราบแค่ว่าโอเค มีคนชมว่าสวย ว่าดีอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าสัญญาที่เขาด่าเขาว่าเราอย่างเงี้ย บางทีเขาว่าเรา ห้า ปี สิบ ปีแล้วยังเก็บมาคิดอยู่เลยนะคะ มาทุกข์อยู่เลยอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตนีสัญญานะคะ